สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้อยากจะทำเพราะว่าก็มองว่าทุกคนก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ แต่พอเข้าไปดูรายละเอียดนะครับที่แอปพลิเคชันมีการอัปเดตมาอย่างเนิ่นนานเนี่ยก็จะเห็นความสามารถที่สูงส่งของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Google แปลภาษานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูความสามารถของ Google แปลภาษาและลองใช้งานกันอย่างเต็มความสามารถเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะครับ กดนิ้วไปที่แปลภาษาแบบนี้ครับ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะมีหัวข้อแสดงแบบนี้ครับ สมมติว่าถ้าหากว่าคุณไม่ขึ้นก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าหากขึ้นมาเขาบอกว่าสำรองข้อมูลประวัติการแปลนะครับ ก็จัดเก็บไว้ที่อีเมลไหนนะครับ ก็เลือกที่อีเมลนั้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอีเมลที่ใช้สำหรับจัดเก็บประวัติการแปลภาษาก็จะอยู่ที่อีเมลที่เราเลือกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้แล้ว โดยปกติเวลาที่เราใช้ Google แปลภาษาเนี่ยทางด้านซ้ายก็จะเป็นภาษาไทย ทางด้านขวาก็จะเป็นภาษาอื่นๆที่คุณต้องการนะครับ อย่างเช่นเอานิ้วกดไปที่อังกฤษเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปเลือกภาษาอื่นๆได้ แต่ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำนั่นเอง เรามาเริ่มต้นใช้ Google แปลภาษากันได้เลยนะครับ ฟังก์ชันที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปดินสอแล้วก็เขียน ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเขียนข้อความอะไรลงไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากจะแปลเขียนคำนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คุณก็เขียนเอานิ้วเขียนลงไปได้เลย เพียงแต่ว่าผมใช้เมาส์เนี่ยมันอาจจะอาจจะช้าไปสักนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเขียนอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเขียนเสร็จทางด้านบนนะครับ เขาก็จะพิมพ์ข้อความนะครับ ให้เหมือนกับตัวที่คุณเขียนขึ้นมาจริงๆแล้ว ตรงนี้ผมจะใช้คำว่าบ้าน แต่ว่าเมาส์ที่เขียนลงไปเนี่ยไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองเขียน กลายเป็นว่าเขาก็เอามาต่อทางด้านหลัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองลบออกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเขียนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้คุณเห็นภาพจริงๆนะว่าเวลาที่คุณเขียนลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอ่ามันไม่ได้ตรงกับความต้องการเราก็ลบลบออกได้แล้วก็เขียนใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราใช้อ่าเป็นมือเป็นนิ้วนะครับ เขียนลงไปบนพื้นที่ของสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะมีความแม่นยำมากกว่านะครับ อันนี้ก็กลายเป็นการป้านไป ปกติแล้วจะจริงจริงๆแล้วจะเขียนคำว่าการบ้านนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็โอเคแหละ ก็ให้คุณเห็นคร่าวๆนะครับว่าเวลาที่คุณจะใช้ฟังก์ชันในการเขียน คุณก็แค่ไปกดไอคอนรูปดินสอ แล้วคุณก็มาเขียนทางด้านล่าง ตรงนี้ผมเคยเห็น คนจีนท่านหนึ่งนะครับที่มาทำงานที่บริษัทแล้วผมก็สื่อสารไม่ค่อยได้นะครับ เวลาพิมพ์เขาก็พิมพ์ไม่ค่อยสะดวก เพราะฉะนั้นเขาเขียนภาษาจีนตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็แปลเป็นภาษาไทยให้ผมได้อ่านนะครับ ก็ทำให้สื่อสารได้ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ต้องบอกว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากอย่างแน่นอน หลังจากเขียนได้แล้วถ้าหากว่าเราบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะกลับไปพิมพ์จะทำได้หรือเปล่าคำตอบก็คือคุณก็เอานิ้วกดไปที่แป้นพิมพ์ จากนั้นนะครับคุณก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เหมือนเช่นเคยเลยจะอย่างเช่นจะพิมพ์คำว่าการบ้านนะครับ ก็พิมพ์ไปตรงนี้ถือว่าอ่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานอยู่แล้วที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ เข้าใจนะครับ คือถ้าจะเขียนก็ไอคอนตัวนี้ ถ้าจะพิมพ์ก็ไอคอนตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับว่าจะเขียนหรือจะพิมพ์ การเขียนก็เป็นประโยชน์นะสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่แบบไม่ถนัดกับการใช้คีย์บอร์ด แต่ถนัดกับการเขียนอะไรบนหน้าจอแบบนี้ก็ช่วยให้การสื่อสารรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะอ่ะกด back กลับออกไปครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อครับว่า Google แปลภาษาทำอะไรได้อีกบ้าง มาดูกันต่อได้เลยนะครับ ในฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจมีชื่อว่าสนทนานะครับ การสนทนาตรงนี้เราสามารถใช้ Google แปลภาษาคุยกับชาวต่างชาติได้ เดี๋ยวผมจะจำลองให้คุณดูนะว่าผมเป็นทั้งคนไทยแล้วก็เป็นทั้งชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวจะสนทนากันนะครับอ่ะมาลองดูกดนิ้วไปที่การสนทนานะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีการขออนุญาตเข้าถึงไมโครโฟน คุณก็ต้องกดอนุญาตไป แต่อันเนี้ยผมเคยอนุญาตไปแล้วอ่ะกดการสนทนานะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือพูดในลักษณะที่ผมเป็นคนไทยนะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคุณเอานิ้วกดไปที่ไอคอนตรงกลางตรงนี้คุณจะได้ไมโครโฟนขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกไมโครโฟนก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นชาวต่างชาติพูดกลับนะครับ Hello อ่าแบบนี้ก็จะเขาก็จะตอบเป็นอ่าภาษาอังกฤษกลับมา เราก็ไปอ่านครับว่าว่าเขาพูดว่าอะไร ทีนี้ผมจะกลับมาเป็นคนไทยนะ ผมชื่อว่าอลงกรณ์อ่าก็จะเขียนว่า my name is อลงกรณ์ผมชื่อว่าอลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวฝรั่งก็จะพูดกลับ My name is Peter เห็นไหมครับ พอฝรั่งเขาพูดกลับมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาชื่อปีเตอร์นะครับ จะเห็นว่าการสนทนาแบบนี้มันจะง่ายในการที่ช่วยเราที่จะแปลภาษาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ฟังก์ชันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย มาดูกันต่ออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ เราบอกว่าเราไม่อยากจะพิมพ์ แต่ว่าเราอยากจะพูดไปเลยนะครับ เราก็เอานิ้วกดไปที่ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดข้อความที่เราต้องการจะแปล ผมยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างซ้ำๆง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะอ่ะเดี๋ยวกดปุ่มก่อน การบ้าน นะครับ ผมพูดแค่การบ้านเท่านั้นนะครับ เขาก็จะทำการแปลภาษาให้แน่นอนถ้าหากว่าเราพูดเป็นประโยค เขาก็จะแปลให้เป็นประโยคแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ในลักษณะของการใช้ เขียนภาษาไทยแล้วพูดเป็นภาษาไทยพิมพ์เป็นภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทยแล้วให้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้ในขณะเดียวกันถ้าต้องการแปลอังกฤษให้เป็นไทยก็สลับฝั่งกันอ่ะมาดูฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ กดนิ้วไปที่รูปดาวตรงนี้จะเป็นการบันทึกการแปลเอาไว้นะครับอ่ะกด back กลับไปที่หน้าจอหลักคุณจะเห็นว่าที่หน้าจอหลักเนี่ยจะมีไอคอนรูปดาวอยู่เนาะแล้วเอานิ้วกดไปตรงนี้ครับเราก็จะพบกับบันทึกประวัติการแปลเพราะฉะนั้นแล้วเราแปลคำว่าอะไรไปบ้างเกิดวันหลังเราอยากจะกลับมาดูแต่ไม่อยากเขียนใหม่อะไรทำนองนี้ก็มาดูที่ประวัติได้นะครับก็จะช่วยให้เราเห็นการแปลได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นมาดูกันต่อที่ฟังก์ชันสุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือกล้องนั่นเองนะครับคุณสามารถใช้กล้องนะครับ อ่าซึ่ง เขาจะต้องขออนุญาตเราในการเปิดกล้องตอนนี้ผมขออนุญาต หยิบเอกสารสักนิดนึง นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีเอกสารเดี๋ยวเราแปลไม่ได้อ่ะโอเคเราก็เปิดกล้องนะครับ พอเปิดกล้องเสร็จเรียบร้อย อ่าก็สามารถนะครับที่จะ ถ่ายภาพข้อความภาษาอังกฤษตรงนี้อ่าแต่ตอนเนี้ย ฝั่งทางด้านซ้ายเป็นภาษาไทยฝั่งทางด้านขวาเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะแปลไม่ได้อ่ะสลับฝั่งสักนิดนึง อ่าแบบนี้ครับก็จะเห็นว่าเขาแปลให้แบบเรียลไทม์เลยนะ เห็นไหมครับ จากภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วอ่าเราก็ถ่ายภาพเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นข้อความต่างๆก็จะถูกแปลแล้วก็แสดงให้เราเห็นแบบนี้นะครับเราสามารถ อ่าตรงนี้บอกว่าส่งไปยังหน้าแรกของ Google แปลภาษาก็ส่งไปครับเราก็จะเห็นว่าเออเนี่ยเราได้ข้อความในในเอกสารมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับสะดวกมากๆเลยนะแล้วเราก็สามารถที่จะไปแปลต่อไปได้นะว่าเราจะแปลต่อไปเป็นภาษาไทยหรือว่าแปลเป็นภาษาเป็นภาษาอื่นนะครับ อ่ะตอนนี้เขาก็มาแล้วทั้งคำอ่านแล้วก็คำแปลเห็นไหม กล้องต้องบอกว่า มีประโยชน์มากๆเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้กล้องในการแปลภาษาผมทำในเรื่องของ Google Lens เอาไว้นะครับคุณดูที่วิดีโอแนะนำนะแล้วก็ตามไปดูที่ Google Lens ก็ได้ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันวันนี้นะครับเราจะเห็นความสามารถของ Google แปลภาษาที่มีความสามารถมากๆเลยนะครับช่วยให้เราเนี่ยสามารถสื่อสาร กับคนที่ใช้ภาษาที่ไม่ได้ตรงกับเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการใช้ Google แปลภาษาบนมือถือหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยเลยครับพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ